ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กลับมาเทศบ่พี่ สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่
ก็โอเคกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะ เป็นแอมป์จิ๋วนะ แอมป์จิ๋วสำหรับมอเตอร์ไซค์สิบสองโวลต์นะครับ อันนี้ผมจะมาให้ความรู้นิดนึงนะ การใช้งานของผมเบื้องต้น น่าจะเละเทะละ แต่ว่ายังใช้ได้ดีอยู่ เดี๋ยวผมจะชี้แจงตรงอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะชี้แจงตรงนี้ก่อน ถอดกันนี่นะ ตรงนี้เป็นรูไฟเข้า สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงนี้สายเสียงกลางเสียงแหลมได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวสีเขียวเนี่ยเห็นไหม ตัว ตัวนี้เขียวๆตัวนี้ เออตัวเขียวๆตัวนี้ จอที่สำคัญที่สุดเลย เป็นตัวเบสนะ ตัวขับเบส ฟังไม่ผิดหรอก ตัวขับเบส ขับได้ประมาณหกนิ้ว นิ้วขึ้นไป หกนิ้วขึ้นไปก็น่าจะขับได้สบายนะ แต่ผมใช้ตู้เบสผมใช้เป็นตัวสี่นิ้วนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองต่อ มาต่อกันเลยนะครับ ตัวนี้ ตอนนั้นผมซื้อช่วงโปรโมชั่นมันนะ ช่วงโปรโมชั่นมัน มันแถม ที่แปลงไฟสิบสองโวลต์ให้ผมด้วยนะ มาต่อกันเลย ตัวนี้ก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นรูนี้ไหม เสียบเข้าไปเลยนะ แล้วก็อันนี้สายเสียงกลางของผมนะ ผมก็จะต่อให้ดูเลย แต่ผมยังไม่เสียบปลั๊กนะ อันนี้มีกาวสองหน้าติดไว้ด้วย ลืมแกะออก ติดไว้นานละ ไม่เป็นไรทิ้งไป เราไม่ต้องคิดอะไรมันยุ่งยากนะ แดงแดงก็ใส่แดงไปเลย ดำก็ใส่ดำไป แต่ผมไม่ขอ ผมใช้ดอกเดียวพอแล้ว ผมใช้ตู้เดียวมีสองดอกแล้วมีเสียงกลาง มีเสียงแหลมอันหนึ่ง แล้วก็มีเสียงกลางสองอันดอกประมาณสี่นิ้วมั้ง ของซื้อมือสองมาต่อ ต่อแบบนั่นเป็นตลาดคลองถมอะครับ นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยว เดี๋ยวจะดูไหมให้ตัวนี้ มันจะสกปรกหน่อยนิดนึง แต่มันก็ใช้ได้ โอเค นี่นะครับ นี่คือตู้เบสของเรานะ ที่แรกมันไม่มีอันนี้มันต้องต่อก่อนนะตัวนี้ ตัวนี้มันต้องต่อก่อน ถ้าตัวนี้ไม่ต่อแล้ว มันนี่ต้องหมุนน็อต หมุนน็อตให้แน่นนะ โอเค เสียบเข้าตรงนี้เลย โอเคนะ นี่ เห็นไหม ตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จละ เดี๋ยวผมจะต่อปลั๊กก่อนแป๊บนึง ถ้ามีเสียงพัดลมก็ลบต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเลย นะ นี่นะตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้ว ผมก็เสียบปลั๊กละ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วใช่ไหมครับนี่แล้วก็กดตึงมันจะมีไฟ เห็นไหมเห็นเห็นไฟสีแดงไหมน่าจะเห็นอยู่หรอมั้งเนาะ โอเคเดี๋ยว สายแจ็คมาต่อโทรศัพท์ก่อนนะ ก็สายแจ็คก็น่าจะต่อเป็นมันเหมือนเดิมเหมือนกันแล้วนะน่าจะรู้กันหมดละ แดงเข้าแดงดำเข้าดำก็ว่ากันไป โอเคนะตอนนี้ผมก็เปิดเปิดเครื่องละ สายไฟมันมันมันสั้นไปเกะกะมือมืองางเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนวิธีใช้งานนะ โอเคกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา เสียบเสียบสาย A สายอันนี้กับโทรศัพท์นะครับอันนี้ใช้โทรศัพท์ที่เปิดเป็นโทรศัพท์ Samsung นะครับเอ้ยไม่ใช่ vivo นะครับพอดี iPhone มัน iPhone มันเสียบไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะ พาลองเปิดเพลงธรรมดาธรรมดาฟัง อันนี้ก็ วิธีการปรับนะผมเปิดละเสียงโทรศัพท์ขึ้นสุดละ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะมาปรับปรับให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูกันเลยกัน อันนี้เสียงกลาง ไม่ได้เปิดเบสนะครับ
แห่งพ่อแห่งเหงากว่าเก่า สร้างบ่รู้ตนน้อคนถึงฟ้าแห่งฟ้าบ่เว้า
นี่เห็นไหม
ให้น้อสิคิดคือเฮาจมแล้วจมเศร้ายังมีสิ
อันนี้เปิดเบสแล้วนะครับเนี่ยดูดูจะสังเกตดูจะมีไฟอ่ะ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะหันให้ดู
คนที่เป็นอยู่ใส่ กามเทพบอก สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคน
แล้วก็เสียงขึ้นเสียงลงได้เลย
ไปกินชาบู
อันนี้ผมลงถ้าลงปุ๊บเปิดไม่มีแบบเสียงนะ ถ้าเราจะเปิดแบบเสียงมาลองเปิดเปิดแค่เบสนะเฉยๆนะ ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย เดี๋ยวจะเอาไมค์เอาไมค์เข้าไปให้ฟังนะ ตอนนี้ผมก็เปิดเสียงรวมแล้วนะ ก็ ก็ถือว่าราคานี้ก็ ซื้อมาใช้งานถือว่าคุ้มนะ ราคาไม่เกินสามร้อยบาท โอเคกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร รีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ นะครับ